สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการรหัสลับวีรบุรุษนะครับ ในคลิปนี้นะครับมีโมจีนมานำเสนอนะฮะจากค่ายDABANนั่นเองนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นรหัส 8827 นะครับที่มีชื่อว่า Wing Snow White Prelude นะฮะโดยตัวนี้เนี่ยเขาก็จะก๊อปรายละเอียดมาจาก Wing Snow นะครับตัว Metal Composite นะครับหรือก๊อปงานหุ่นสำเร็จรูปนะครับของทางค่ายBandaiมานั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าตัวนี้เนี่ยจะก๊อปมาละเอียดยิบเลยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่องดูนะครับ
นี่นะครับในถุงนะครับมีการมัดยางไว้แบบนี้นะครับแต่ละแพ็คนะครับ นะครับแบบนี้มาให้ด้วยนะ เรามาดูนะครับเฉดสีนะครับ ของแผงแต่ละแผงนะครับของกล่องนี้ดูนะครับเริ่มต้นที่สีดำนะครับสีดำนะครับของกล่องนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีออกแนวนะครับ black steel นะครับสีเหมือนเหล็กนั่นเองนะครับรู้สึกว่าสีนี้ผมก็ค่อนข้างที่ชอบนะครับสีออกแนว metallic นิดนึงนะครับสวยงามนะครับแผงสีดำนะฮะ ต่อมานะครับพวกแผงสีเทาตัวนี้อาจจะเป็นเหมือนสีบลอนด์นะครับสีบลอนด์สีเงินนะครับตัวนี้มันจะไม่ใช่สีโครมนะครับผิวมันจะออกหยาบๆนะครับ เป็นสีด้านนะครับสีเงินด้านนั่นเองนะครับ ต่อมาแผงสีขาวนะครับต้องบอกว่าสีขาวเนี่ยทั้งหมดเลยในกล่องนะครับจะเป็นสีขาวมุกนั่นเองนะครับมันจะไม่ใช่สีขาวเงาล้วนๆครับเหมือนพวก wing Snow White ของ supernova นะครับตัวนี้มันจะสีออกขุ่นๆกว่านะครับลองสัมผัสผิวงานแล้วก็ลองดูด้วยตาเปล่านะครับ ต่อมาจะเป็นแผงสีเทานะครับสีเทานี้จะเป็นสีเทาด้านนะครับตัวนี้จะเป็นเทาเข้มด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นแผงพวกสีที่มันเป็นหลากสีนะครับพวกนี้จะมีทั้งสีแบบขาวมุกนะครับแล้วก็มีสีเงินนะครับสีบลอนด์นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีสีเทาสี light grey นะครับเทาออกสว่างสว่างนะครับ แล้วก็จะมีนะครับสีมันเป็นสีครีมน้ำตาลนะครับตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าสีทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่ใช่สีเงานะครับตัวนี้จะเป็นผิวด้านหมดเลยนะครับตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างจาก supernova เลยนะครับพวกนี้นะครับ แผงตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีครีมอ่อนๆด้วยนะครับ พวก detail นะครับเส้นรายละเอียดนะผมว่าเขาทำมาค่อนข้างดีนะครับเนี่ยเส้นลึกนะครับ เนี่ยตามรอยต่างๆนะครับค่อนข้างที่จะดีนะครับในการตัดเส้นเนี่ยน่าจะสนุกสนานน่าดูเลยนะครับ ต่อมาตรงนี้จะเป็นแผงใสนะครับสีเขียวนั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นของพวกเอฟเฟกต์ตานะครับแล้วก็มี beam rifle นะครับที่เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับแผงที่อยู่ในกล่องนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็น undergate เกือบ 70% นะครับถือว่าเยอะเยอะมากเลยนะครับพวก undergate แบบนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น decal น้ำนะครับ decal น้ำตัวนี้เขามัดยางมาให้นะครับกระดาษใบกระดาษค่อนข้างที่จะยับนะครับเดี๋ยวผมจะลองติดทั้งหมดนี้ดูนะครับต้องบอกเลยว่าในคู่มือนะครับไม่มีไกด์ decal นะครับหรือวิธีติด decal ให้ดูด้วยนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าวุ่นวายกันอีกแล้วนะครับปวดหัว แน่ๆเลยนะครับตัวนี้อันนี้จะเป็นคู่มือนะครับเป็นเล่มมาแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้อีกใบหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้มันจะเป็นคู่มือแก้ของเขานะครับเขามีการเขียนไว้บอกนะครับขั้นตอนที่ตรงนี้นะครับเป็นคู่มือที่ มีการแก้ออกมานะครับ ในนี้ก็ลองเอาไปเทียบหน้าดูนะครับอย่างเช่นหน้า20เราก็เปิดไปหน้า20นะครับขั้นตอนที่เท่าไหร่นะครับเราก็ลองไล่ดูนะครับมันอาจจะเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับในคู่มือตอนแรกที่เขาทำมาเนี่ยอาจจะผิดพลาดนะครับเขาเลยทำเป็นใบปลิวแบบนี้แยกออกมานะครับเป็น ขั้นตอนต่อที่ถูกต้องนะครับ ใบคู่มือก็จะเป็นภาพสีขาวดำนะครับ ด้านบนแต่ละชิ้นส่วนนะครับเขาก็จะมีบอกจำนวนแผงที่ต้องใช้นะครับแบบนี้ก็ถือว่าดีนะครับในการบอกจำนวนนะครับ มีภาพปริ้น 3D ให้ดูด้วยนะครับ รูปภาพเสมือนจริงนะครับ ตอนประกอบชิ้นส่วนเข้าด้วยกันนะครับก็สามารถดูได้แบบง่ายๆนะฮะ มีทั้งหมดเกือบ56หน้าเลยนะครับผมถือว่า ดูกันยาวๆแล้วก็ เยอะแน่นอนนะครับรู้สึกโปรเจกต์นี้นะครับDABANนะครับ8827นะครับ Wing Snow นะครับโอ้โหเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าหลังจากที่ผมต่อแล้วจะเจออุปสรรคอะไรนะครับ
ก่อนที่จะเริ่มต่อนะครับตาม step ของผมเลยก็จะชอบการหยอด panel line แบบนี้ไปก่อนนะครับผมก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะง่ายดีนะครับในการลบแล้วก็ในการหยอดนะครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail จุดขยับนะครับของ Wing Snow White ของค่ายDABANตัวนี้นะครับ เริ่มต้นที่ส่วนหัวไหล่นะครับกิมมิคตัวนี้ก็เปิดฝาช่องหัวไหล่ออกมานะก็จะมีปืนกลเล็กๆซ่อนอยู่ด้านในนะครับ ในส่วนของสีทองนะครับ part สีทองตัวนี้นะครับผมทำสีใหม่นะครับ แล้วก็ตรงตาเนี่ยผมก็จะแต้มสีเรืองแสงนะครับ เป็นหมึกเรืองแสงนะครับ แต้มเข้าไปที่ดวงตานั่นเองนะฮะ ตรง part หัวไหล่นะครับก็สามารถเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นการกางออกมาแบบนี้นะครับ ด้านล่างก็แง้มออกมานิดนึงนะฮะ แล้วตรงหัวไหล่นะครับก็สามารถสไลด์ออกมาด้านข้างได้แบบนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าเอาไว้หลบนะครับ จุดขยับเวลาเราหมุนแขนนะครับ จุดที่ขยับอยู่นี้นะครับก็จะเป็นนะครับในส่วนของสลักในการยึดแพ็คหลังนั่นเองนะครับก็สามารถนำแพ็คหลังมาเสียบที่นะครับสลักตัวนี้ได้นะครับช่อง part สีดำนี้นะฮะ แล้วก็บริเวณด้านหลังสะโพกตรงนี้นะครับที่สามารถเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องสำหรับเอาไว้เสียบแพ็คหลังอีกตัวหนึ่งนะครับที่นำมาเสียบด้านท้ายของสะโพกหุ่นนั่นเองนะฮะ แล้วก็กิมมิกนะครับพวกฝากระโปรงแบบนี้นะครับก็สามารถดึงนะครับโชว์เฟรมด้านในแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็มีบางจุดนะครับที่รู้สึกว่ายังหลวมๆนะครับไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะฮะก็เน้นอาศัยในการกดแล้วก็บีบอัดเข้าไปนั่นเองนะฮะ ในจุดตรงนี้นะครับก็เป็นปัญหาส่วนใหญ่นะครับที่หลายๆคนต่อแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมช่องตรงนี้มันเปิดอยู่นะครับก็ให้ดึงนับฝาตรงนี้ลงมานั่นเองนะครับมันก็จะเป็นรูนะครับที่เอาไว้เสียบกับ Action Base ที่สำหรับแปลงร่างเป็นยานนั่นเองนะฮะ ในส่วนของฝากระโปรงด้านข้างเอวนะครับก็มีลูกเล่นเหมือนกันนะครับสามารถดันฝาตัวนี้ขึ้นไปนะครับก็สามารถดึงนะครับใบมีดตรงนี้ออกมานะครับเป็นสีขาวๆนะครับแล้วก็ปิดลงเหมือนเดิมนะครับ หรือรู้สึกว่านะครับไม่ชอบก็สามารถเปิดแล้วก็เก็บเข้าไปเหมือนเดิมได้นะครับ ในส่วนของ detail นะครับการขยับของส่วนขานะครับแนวตั้งแบบนี้ก็รับน้ำหนักได้ดีนะครับไม่มีการหลวมหรือว่า ง่อยนะครับแต่สำหรับด้านข้างแบบนี้ครับเวลาเราเอียงตัวแบบนี้นะครับของผมเนี่ยรู้สึกหลวมมากๆเลยนะครับ แล้วก็กิมมิกนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับในส่วนของด้านหลังขานะครับก็สามารถกางนะครับออกมาได้แบบนี้นะครับที่เห็นสีเขียวๆนะครับก็จะเป็นสีสำหรับเรืองแสงนะครับเรืองแสงสะท้อนแสง backlight นั่นเองนะครับผมก็แต้มๆไปในร่องของมันนะครับในส่วนของด้านหลังขาตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับก็สามารถเปิดขึ้นมานะครับเพื่อเป็นช่องสำหรับไอพ่นของมันนั่นเองนะฮะ มาดูในส่วนของแพ็คหลังนะครับที่เป็นปีกทั้งสองข้างแบบนี้นะครับ ก็นะครับ detail จุดขยับของปีกตัวนี้เนี่ยก็มีหลวมพอใช้ได้เลยนะครับ ก็บางจุดเนี่ยบางองศาก็มีความแน่นอยู่นะครับ พอใช้ได้เลยนะครับ แต่วิธีแก้มือของผมก็คงจะเป็นการหมุนปีกไปในทิศทางที่สามารถรับน้ำหนักได้นะครับ ก็จัดท่า pose ตามนั้นเองนะฮะ ในส่วนของ part ต่อมานะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเรียกว่าอะไรกันแน่นะครับ ก็ครับผมก็มีทำสีนะครับในส่วนของปลายกระบอกตรงนี้นะครับเป็นสีอลูมิเนียมนั่นเองนะฮะเติมเข้าไปแค่1จุดนะครับ ที่เหลือก็ติด decal แล้วก็ตัดเส้นธรรมดานะครับ กิมมิคของมันก็มีด้ามปืนนะครับที่ซ่อนอยู่ด้านในของตัวนะครับ นี่สามารถกางออกมานะครับเป็นปืนเล่นแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ไอ้เจ้า part เสริมตัวนี้นะครับ ก็สามารถนำมาประกอบเป็นสองชิ้นส่วนนะครับ ทับกันได้แบบนี้นะครับโดยเอาเดือยนะครับเล็กๆแบบนี้มาเสียบที่ช่องรูอีกด้านบนของอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะฮะเอามาซ้อนกันแบบนี้นะครับ เราต้องถอดพวกปีกขนนกที่เป็นเอฟเฟกต์ออกก่อนนะครับ ถึงจะซ้อนทับกันได้แบบนี้นะฮะ หลังจากนำมาประกอบเข้าทั้งหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแพ็คสำหรับใส่สะโพกนะครับ ตรงสะโพกด้านหลังของหุ่นนั่นเองนะฮะ ตรงนี้นะครับใครมีความรู้แล้วก็มีข้อมูลนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกก็ได้นะครับ ว่า part ตรงนี้มันคืออะไรนะครับ ปัญหาที่ยังคงเจออยู่นะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องน้ำหนักของ part ตัวนี้นะครับ มันก็หนักพอตัวนะครับทำให้รับน้ำหนักเวลาเราหมุนขึ้นหมุนลง มันก็ทำให้หลวมแบบนี้นั่นเองนะฮะ เวลาที่เรานำมาใส่ที่หุ่นนะครับ ก็จะมีเดือยยื่นออกมาแบบนี้นะครับนำมาใส่ที่รูด้านล่างสุดของตัวหุ่นนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นติดอยู่บั้นท้ายแบบนี้นั่นเองนะครับ มากันต่อนะครับใน detail ของอาวุธปืนนะครับ ปืนไรเฟิลตัวนี้นะครับ ก็มีการทำรายละเอียดนะครับ พวก part สีเงินตรงนี้ผมก็ทำสีอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีแต้มนะครับ แต้มสีแดง แล้วก็พวกสีสะท้อนแสง blacklight เนี่ย พวกเขียวพวกแดงแบบนี้แต้มเข้าไปตามจุดนะครับ แบบนี้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ พอให้ปืนได้มี detail นะครับ ปืนก็จะมีอยู่2กระบอกนะครับ ผมก็ทำทั้ง2กระบอกเลยนะฮะ โดยกิมมิคนะครับของปืนไรเฟิลตัวนี้นะครับ ก็สามารถนะครับเปิดสล็อต ด้านข้างออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็นำมาประกบกันได้นะฮะ ประกบกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแกะสลักตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นสลักเดือยเล็กๆนะฮะทั้ง2กระบอกเลยนะครับ แล้วก็นำมาประกบกันนั่นเองนะครับ หลังจากประกบกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นปืนคู่แบบนี้นะครับ twin rifle นั่นเองนะครับ ออกเท่ๆเลยนะฮะ อาวุธชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็น beam rifle นั่นเองนะครับ โดยด้าม beam rifle นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของปีกด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็ถอดออกมานะฮะนำมาใส่ที่ beam rifle นะครับ ก็จะเป็นดาบแสงแบบนี้นะครับ ด้ามสีเขียวนะฮะ มาต่อกันที่อาวุธชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็นปืนกระบอกสั้นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ อาวุธแต่ละชิ้นของพวก wing แบบนี้มีชื่อว่าอะไรกันบ้างนะครับ พวกอุปกรณ์นะครับ ก็มีเดือยแล้วก็นำมาเสียบที่ปืนนะครับ ทั้ง3อันนะครับ ก็จะเป็นปืนคู่แบบนี้นะครับ มีอยู่2กระบอกนั่นเองนะฮะ ต่อมาเป็นส่วนของยานนะครับ ยานตัวนี้นะครับ ก็นำมาเสียบที่หลังหุ่นได้แบบนี้นะครับ สำหรับถ้าเราไม่แปลงเป็นยานนะครับ เราก็นำมาเสียบที่หลังหุ่นได้นั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ในส่วนของ Action Base นะครับ ของกล่องนี้นะครับ ก็จะมีความแข็งแรงพอใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีหลายรูให้เสียบนะครับ สามารถปรับระดับได้ดีนะครับ แล้วก็ในกล่องนี้ก็จะมี เอฟเฟกต์เขาเรียกอะไรนะ เป็นฐานค้ำนั่นเองนะครับ เป็นตัวค้ำพาดใสนะครับ ในจุดข้อต่อเนี่ยก็จะใช้สกรูนะครับ น็อตแบบนี้มาขันตรงข้อต่อนะครับ รูต่างๆนะครับ ก็จะมีให้เสียบรอบๆของฐานเลยนะฮะ ก็เลือกใช้นะครับ สำหรับค้ำหุ่น ถ้ารู้สึกว่านะครับปีกมันอ่อนนะครับ หรือว่ารู้สึกว่าปีกมันหนักเนี่ย ก็เอามาค้ำได้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ Action Base สำหรับแปลงร่างนะครับ แปลงร่างเป็นตัวเครื่องบินนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะถอดสลับมาใช้ของอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะใช้ในลักษณะของการค้ำนะครับ เอาตัวหุ่นมาวางหน้าขนาบแบบนี้นะครับก็จะเป็นฟอร์มสำหรับเครื่องบินนะครับ Jet Mode แล้วก็ Bird Mode นั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ รู้สึกยังไงกันบ้างครับสำหรับ Wing Snow White นะครับของค่าย DABAN ตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าดีไซน์นะครับเขาเท่แล้วก็สวยอยู่แล้วนะครับ ต้นฉบับเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาดีนะครับ งานตัวนี้เนี่ยที่ก๊อปงานสำเร็จรูปออกมานะครับทำให้เราได้ลองต่อนะครับในรูปแบบของ Plastic Model Kit นะครับ มันก็สามารถทำให้เรานะครับรู้สึกสนุกแล้วก็ท้าทายในทุกรายละเอียดของโครงสร้างจากหุ่นตัวนี้นะครับ เรื่องงานพลาสติกนะครับก็มาตรฐานเดิมนะครับของป้าดานะครับก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะฮะแต่ก็จะมีเรื่องที่ให้ตะหงิดตะหงิดใจนิดหน่อยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการลงสีนะครับพวกชิ้นงานส่วนใหญ่เนี่ยพ่นมานะครับถ้าเผลอๆขูดหน่อยเนี่ยสีก็หลุดได้แล้วนะครับไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับแต่ไอ้ที่ไม่สวยเลยคือพ่นมาไม่ทั่วนะครับถ้าสังเกตชิ้นงานดีๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่อยู่ใต้แผงนะครับก็จะเป็นรอยสะเก็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยเห็นตำหนิพวกนี้แล้วรู้สึกขัดใจก็สามารถทำสีใหม่กันได้นะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยแผงแต่ละแผงก็จะเป็นแบบ undergate เยอะมากนะครับแล้วก็ มีอีกอันนึงนะครับที่ผมขัดใจเนี่ยตลอดจนทั้งโปรเจกต์เลยนะครับรู้สึกว่าตอนที่ขัดเก็บงานเนี่ยก็จะเจอพวกพลาสติกก็จะมีรอยฉีดมาแล้วเนี่ยมันจะนูนๆฝอยๆนะครับตรงนี้เนี่ยหลายๆท่านอาจจะไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าต้องการให้รายละเอียดดีขึ้นมาหน่อยนะครับก็ต้องมานั่งขัดนั่งปาดฝอยๆออกอีกนะครับไม่งั้นบางจุดเนี่ยก็อาจจะประกบไม่แนบนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละท่านนะครับในการแก้ไขงานนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับก็คงต้องพูดถึงก็คือการติดดีคอน้ำนะฮะ ในกล่องเนี่ยเขาไม่มีไกด์บอกตำแหน่งมาให้นะครับเราเองก็เน้นต้องอาศัยไปดูรูปของ supernova นะครับหรือไม่ก็ไปดูของทางบันไดนะครับ แล้วก็มาเทียบดูเอานะว่าตำแหน่งนี้ติดตรงไหนนะครับ แต่ในเรื่องของข้อดีนะครับก็ยังมีพวกเรื่องจุดขยับนะครับที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วก็แข็งแรงดีนะครับในส่วนของการประกอบนะครับก็ค่อนข้างที่จะไม่มีตรงไหนที่เป็นห่วงแล้วก็รู้สึกยากนะครับเพราะว่าการประกบก็ลงตัวดีนะครับไม่มีตรงไหนที่ต้องเหลาหรือว่าคว้านเยอะจนเกินไปนะครับโอเคนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Wing Snow White Prelude นะครับจากค่าย DABAN นะครับรหัส 8827 ตัวนี้นะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวนี้อยู่นะครับราคาตัวนี้เนี่ยก็ราวๆนะครับ 1,800 ถึง 2,000 นะครับแล้วแต่ร้านหรือสำหรับคนที่ปล่อยขายนะครับ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่กำลังสับสนภายในใจอยู่นะครับว่าระหว่าง DABAN 8827 นะครับแล้วก็ supernova นะครับที่ทำ Snow White Wing Snow White ตัวนี้ออกมานะครับจะเลือกตัวไหนดีครับเดี๋ยวผมจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับมาพูดคุยกันนะว่า2ตัวนี้เนี่ยแตกต่างกันขนาดไหนนะครับแล้วก็มีความข้อดีข้อเสียนะครับแตกต่างกันขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับฝากติดตามมาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับไว้ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็รอติดตามรีวิวตัวต่อไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ